เด็กหญิงกับขนนกสีขาว ในหมู่บ้านเล็กๆบนเชิงเขา มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าเมลานี เธอไม่ใช่คนพิเศษอะไร แค่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เติบโตในบ้านหลังเล็กๆกับครอบครัวที่เธอรัก แต่เมลานีมีนิสัยบางอย่างที่โตเกินตัว เธอมีหัวใจที่คอยรับทุกอย่างไว้เสมอ ไม่ว่าความคาดหวัง ความห่วงใย หรือแม้แต่ความเงียบของคนอื่น เธอช่วยแม่ดูแลบ้าน ช่วยยายที่เจ็บขา ทำการบ้านเอง ดูแลน้องชายที่ซนจนทั้งบ้านปั่นป่วน ใครขออะไร เธอก็ทำหมด ด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอเตรียมเสื้อผ้าให้แม่ มือเธอสั่นเล็กน้อย เธอรู้สึกแน่นในอก เหมือนหัวใจถูกบีบไว้เบาๆ และความคิดบางอย่างก็แล่นขึ้นมาแวบหนึ่งว่า ทำไมเราต้องทำทุกอย่าง แต่ความคิดนั้นเงียบหายไป เธอกลืนมันลงไป เหมือนเคย วันถัดมา เมลานีออกไปเก็บผ้าที่ตากไว้ในสวน ท้องฟ้าสีอ่อน ลมเย็นปะทะแก้ม และในวินาทีนั้นเอง ขนนกสีขาวปลิวลงตรงหน้าเธอ เธอชะงัก แล้วหยิบขนนกขึ้นมาด้วยความนึกถึง เมลานีจำคำพูดของยายได้ดี ขนนกสีขาวเป็นเพื่อนที่เงียบที่สุด แต่ก็ฟังเราได้ดีที่สุด ถ้าวันไหนใจหนูเหนื่อย ให้ลองแนบมันไว้ที่อก แล้วฟัง เธอค่อยๆนั่งลงบนม้านั่งไม้ใต้ต้นมะกอก เธอวางขนนกบนหน้าอกด้านซ้าย และยืดตัว สูดลมหายใจเข้า ช้าๆ ลมหายใจแรกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลมหายใจต่อมา เธอเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างในใจ เหมือนเสียงกระซิบที่เธอไม่เคยตั้งใจฟัง เสียงเล็กๆนั้นพูดกับเธอว่า หนูทำได้ดีที่สุดแล้วนะ หนูเหนื่อยได้ ไม่ผิดอะไร แค่หยุด ฟัง ก็พอแล้ว ตอนนี้ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลง ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเมลานีเพิ่งรู้ว่า เธอลืมเห็นใจตัวเองมานานแค่ไหน เธอไม่ได้หยุด เพราะเบื่อ ไม่ได้ทิ้งหน้าที่ แต่เพราะเธอจำเป็นต้องหยุด เพื่อให้สิ่งที่เธอทำต่อจากนี้ ไม่ใช่การฝืน แต่เป็นการให้ หลังจากนั้น เธอลุกขึ้นไปพับผ้าต่อ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรภายนอก แต่ภายใน เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางครั้ง สิ่งเดียวที่ใจเราต้องการ ไม่ใช่การแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด แต่คือการมีใครสักคนที่ไม่เร่งเรา และยอมอยู่เป็นเพื่อนกับความรู้สึกนั้นก่อน และใครคนนั้น อาจเป็นตัวเราเองก็ได้